อ๋ออืม สวัสดีครับ เรากลับมาพบกับวง TheBai อีกนะครับ อีกหนึ่งผลงานเพลงครับ ผมเต๋ Power Slam ครับ
ผมพหุพจน์พันท้ายนรสิงห์ครับแขกรับเชิญพิเศษ
ครับผมวันนี้เราจะมาร้องบทเพลงมีชื่อว่าอะไรครับ
ของ Nursery Sound Project ครับ ชื่อเพลงเนี่ยตามหน้าผมหวาน
อ๋อ อ๋อหวาน <laughs> โอเคครับ
ไม่อยากจะยิ้มเลยครับหวานมาก
เชิญฟังเลยครับผม
ครับ
ตื่นตั้งแต่หกโมงเช้ารีบรีบรีบออกไปหาซื้อของขวัญให้เธอสักหน่อย เดินจนเหงื่อเริ่มไหลย้อยได้กุหลาบสีหวานจอยพร้อมด้วยช็อกโกแลตแท่งโต เธอยิ้มหวานจนแก้มปีอยู่สองวันกุหลาบนั้นเริ่มเฉา แห้งเหี่ยว
แห้งเหี่ยว
ทิ้งไป
ทิ้งไป
โยนทิ้งไป เก็บและช็อกโกแลตไว้ข้างที่นอนหลับตาฝันฝันแล้วยิ้มกันทุกคืน เก็บไว้นานเลยเหม็นหืนกลายเป็นคืนหมดความหมายไม่เท่าไรก็คงคืนมา คืนทิ้งไว้นานก็บูดหมดความหอมคงไม่หวานดังเดิมไร้ค่า
ไร้ค่า
ทิ้งไป
ทิ้งไป
โยนทิ้งไป
ทิ้งไป
ฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นไรต่อไป ที่ถูกทิ้งลงไร้สิ้นความหมายตอนนี้ยังชื่นใจยังอยากพบไป และเบื่อเมื่อใดสัมพันธ์แปรเปลี่ยน
ความรู้สึกคนเราก็แปร พอหมดความหมายหมดผลประโยชน์ความสัมพันธ์ที่เคยให้กันต้องกลับแปรผันเป็นอนิจจัง
ฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นไรต่อไป ที่ถูกทิ้งลงไร้สิ้นความหมายตอนนี้ยังชื่นใจ ยังอยากพบไป ถ้าเบื่อเมื่อใดสัมพันธ์แปรเปลี่ยน
ความรู้สึกคนเราก็แปร พอหมดความหมายหมดผลประโยชน์ความสัมพันธ์ที่เคยให้กันต้องกลับแปรผันเป็นอนิจจัง
ฉันไม่รู้เมื่อไรจะเป็นไรต่อไป ที่ถูกทิ้งลงไร้สิ้นความหมายตอนนี้ยัง นใจ ยังอยากคบไป แต่เบื่อเมื่อใด สัมพันธ์แปรเปลี่ยน
เปลี่ยนความรู้สึกคนเราทั่วไป พอหมดความหมายหมดผลประโยชน์ความสัมพันธ์ที่เคยให้กัน ต้องกลับแปรผันเป็นอนิจจัง
จบไปอีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับ จากวง The Bite นะครับ
ครับนั้นจบจบแล้วใช่ไหมฮะเดี๋ยวผมต้องรีบไปตามหลวงพ่อแล้วผมเป็นเด็กวัดครับ
ครับผม เอ้า
เปิดเผยความจริงกัน
ไปไหน
YouTube เนี่ยนะเนี่ยฮะโอ้ไม่อยากจะปลื้มเลยครับ
โอ้ยได้ถ้วยเลยครับ
ไม่ได้มาจากเพลงนะครับผมเป็นเด็กวัดดีเด่นของประเทศไทยนะฮะครับสวัสดีครับ
เฮ้ย คุณได้ถ้วยเหรอครับ
ครับได้ถ้วยครับ
เฮ้ย หยุดนะ
เฮ้ยผมยอมแล้วครับ ทำไมใช้ปืนนะครับ
อ๋อ
โทรศัพท์ไม่ได้เติมตังค์
ครับผม
ครับโอ้เลยยิงต้องใช้ปืนยิงเนี่ยฮะปัญหาของค่าโทรศัพท์แพงเลยต้องใช้ปืนยิงกัน
โอเคครับ
ไม่น่าวัยรุ่นสมัยนี้
ถ้วยรางวัลนี้เราก็ได้มาจาก Hot Wave นะครับ
ฮะ
ตอนปีฉลูนะครับ
เออ
เราไปประกวด
สี่ศูนย์
อ๋อสี่ศูนย์นะครับ
เออตรงกับปีฉลูฮะแหมต้องตามไปแก้มัน
อ๋อต้องก็ปีฉลูพอดีครับ
รถเมย์มาไม่ทันนี่ผมไปไม่แก้ได้ไม่ได้เลยนะ
โอเคครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับที่ทนดูคลิปพวกเรานะครับ
ฮะ
ไม่จำเป็นต้องชอบพวกเราก็ได้นะครับ
ครับ
ครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับสวัสดีครับ